วินค่ะ
คิดว่ามีความคิดสร้างสรรค์มากกรรมการจะชอบมากๆครับ
วินครับเมื่อเช้าไปไหว้พระมาป่ะครับ
ไปครับ
เพราะว่านี่มันเหมือนพวงมาลัยมากเลย
ที่ เลือกเป็นพวงมาลัยเพราะว่าใกล้วันแม่ป่ะครับ
อ๋อ
อยากบอกแม่ว่าขอบคุณแม่ที่สัปดาห์ที่แล้วช่วยผมให้ผ่านเข้ารอบไปได้ครับ
ตอนนี้แม่กำลังดูอยู่ที่บ้านอยากจะบอกอะไรคุณแม่บ้าง
ที่ผมชอบทำอาหารเพราะว่าแม่ชอบชวนเข้าครัวบ่อยๆตั้งแต่เด็กครับ
แล้ววินรักคุณแม่แค่ไหนครับ
อยากบอกแม่ว่ารักแม่มากครับ
เท่าไหน
มากครับ
<laughs> คุณแม่ให้อะไรเราบ้างครับ
ให้ความรัก แล้วก็ให้ความรู้ในการทำอาหารครับ ให้ กินอิ่มครับ แม่ทำให้ผมอิ่มทุกวันเลยครับรักแม่ครับ
แล้วหมูวันนี้เป็นยังไงทำยังไงบ้างครับเนี่ย
ผมจะเอาหมูไปปั่นเลยครับหมักกระเทียมพริกไทยแล้วก็มีใส่เกล็ดขนมปังเข้าไปครับ
คิดว่าจะสุกไหมครับหมู
ทอดไฟอ่อนไฟแรง
ไฟ กลางๆครับ
ดูสิจะสุกไหม
แล้วนี้อะไรครับ
ก็สุกนะครับ
ก็สุกอะสิ ดีเลย
สุกครับเขาชอบแกงเรื่องหมูดิบหมูสุก
ซอสนี้ทำเองได้ป่ะครับ
ทำเองครับ
สำหรับความเป็นหมูทอดกระเทียมพริกไทยวินเอาไปปั่นชุบกับเกล็ดขนมปังมันมีรสสัมผัสที่กรอบและหอมปนอยู่ด้วย มันเข้ากันดีกับหมูกระเทียมพริกไทยที่อยู่ข้างในอร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
และความคิดสร้างสรรค์เนี่ยป้าคิดว่าน่ารักและมีความหมาย พวงมาลัยสำหรับวันแม่ถ้าวินเอาไปให้คุณแม่เชื่อป้าเถอะว่าคุณแม่จะดีใจมากๆ
ส่วนตัวที่เป็นหมูสันนอกเนี่ยบอกได้เลยว่ากลิ่นกระเทียมพริกไทยหอมมากรสชาติดีครับ
ขอบคุณครับ เย้ ดีเลย
แต่เชฟมีคำถามหนึ่งคำถาม เรารักแม่มากใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราโตขึ้นน่ะเจอผู้หญิงสวยผมยาวดูดี เราจะรักใครมากกว่าระหว่างแม่กับแฟน
แม่ครับ ว่าแม่ให้ความรักให้ความรู้ในการทำอาหารครับให้ทุกอย่างหมดเลยครับ
แล้วสเปคอย่างน้ำใจเนี่ย
วินแบบเล่นตัวแก้มแดงน้ำใจก็เขิน
ใช่คนที่เราชอบไหม
ทำไมเชฟถามแบบเนี้ย ไม่ใช่ครับ
นี่ไหนจับปากหน่อยสิทำไมปากแข็งจังเลยเนี่ยฮะ เขามองอยู่นะ
วินชอบน้ำใจ
ขืนแทนวินเลยค่ะ
เชฟเข้าใจผิดครับ
โอเค เก่งมาก
เก่งมากครับวิน
ชมตลอดเลย ได้จานดีสุดแน่ๆ
น้ำใจค่ะ
ตื่นเต้นมือสั่นขาสั่นไปหมดเลย
ฮะ
วิน
ครับ
พวงมาลัยนี่ได้แรงบันดาลใจมาจากผมน้ำใจป่ะเนี่ย
หน้าแดง
ไม่ใช่เหมือนน้ำใจหรอก
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line @
Haley Konya, H group.